มาดู สวัสดีพี่น้อง ชล channel พอกันอีกแล้ว มื้อนี้มาเบิง
เบิ้งหมา
คนป้อนข้าวหมาเด้อพี่น้อง
กำลังทำ
มาเบิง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 พี่น้อง คนนี้หนูชื่อแปนแปนนะคะ
นี่ นี่ข้าวหมา
ดูข้าวหมาค่ะ ข้าวหมานะคะพี่น้อง
ปลาทู
หมาผู้ดีหมาคนรวยพี่น้องเอ้ยต้องมีคนมาป้อน อันนี้เขาชื่อแปนแปนนะคะ แปนแปนเราเลยค่ะ
ชื่อแป้นแป้น
เออแปนแปนอันนี้พี่อะไรนะ
จูด
อันนี้พี่จูด พี่จูดนี่จับหัวไม่ได้นะคะ กัดเลยค่ะ
ดุมาก
ใช่ อันนี้พี่โฟก
พกกี้
พี่โฟกกี้ น่ารักไหมคะ หนูน่ารักไหมคะ นี่พี่โฟกกี้ อันนี้พี่แปนแปนพี่แปนแปนต้องกินข้าว กินข้าวต้องมีคนป้อน
ถ้าจูด ถ้าจูดห้ามจับดุมาก
ใช่ อันนี้คนป้อนข้าวนะคะ คนป้อนข้าวกิตติมศักดิ์
คนป้อนข้าวหมา
อันนี้คืออาจารย์ค่อยนะคะ พี่น้อง นี่อาจารย์ค่อย
อือหืออ
เออ
ร่อย
ไม่กินหรอก อันนี้คืออาจารย์ค่อยนะพี่น้อง
อร่อยข้าวหมา
อาจารย์ค่อยนับท่านับถือมากอยู่อย่างสมถะพี่น้องดูดิ แต่งตัวมอมแมมมากเลยอาจารย์ค่อย เป็นอาจารย์ที่ไม่ไม่ร่ำไม่รวย
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ชาม
เป็นอาจารย์ที่จนมาก ช่วยเหลือคนอื่น แต่ตัวเองจนจน
อาจารย์ชาม
พี่จุดพี่จุดรอกินข้าวเหรอคะ คนนี้ดุมากนะคะดุมากคนนี้จับหัวไม่ได้เลยกัดอย่างเดียว น่ารักถุงพี่โฟกกำลังสำรวจอากาศ พี่โฟก พี่โฟก พี่โฟกไปกัดของอะไรยายแมวอ่ะ ฮะ
พี่โฟกหาของ
อืม
ไม่ต้องไปดูเลยพี่โฟก
อันนี้พี่แป่นแป้น พี่แป่นแป้นเก็บลิ้นไม่ได้
โฟกมา
พี่แป่นแป้นเนี่ย
นี่
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูภูผากันนะพี่น้องคอยไปภูผาฮะ
ไม่ต้องไปดูเลยบอกว่า เข้าไปดูในกระเป๋ามัน
เออให้มันเข้าไปเลย แป่นแป้นอ้า
ไม่มีอะไร
ว
พี่โฟกมันไม่มีอะไร
เดี๋ยวมันสิพาไปภูผาแล้วพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นก็สิพาไปเบิ่ง
เนี่ยมันบ่มีอะไร
พี่น้องการทำบุญชนิดหนึ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
จะเถื่อ
มาเบิ่งหมาป้อนข้าวหมากันพี่น้องนี่มา
มันจะดูของ
พี่โฟกพี่โฟกดูอะไรอ่ะ
นี่มันมียาดมนี่นี่กระเป๋ายา
เออ แปนแปนไปแปนไปกินข้าวกับยายไป ไปลูกไป เอาไม่กินน่ะนอนน่ะ เธอนอนน่ะ
แป้นมากินข้าวเลย
แปนไปกินข้าวเลยลูกไป แปนนอนเสย พี่แปนนอนเสย นอนเสย
มาให้ดูมา
พี่พก
มาพี่พกมาดิเป็นมา
เอ้ยยายเรียกเดี๋ยวไปกินแล้วเขาแล้วพี่น้องมาบางคนป้อนหมากินเขาแล้วพี่น้อง
แล้ว
ต้องให้กินเทละน้อยนะพี่น้องอ่ะอ่ะเบิ่งนะอืมต้องให้กินจังซี่เพราะว่าลิ้นลิ้นเพิ่นออกมาผิดปกติพี่น้องต้องป้อนเพิ่นจังซี่บ่ป้อนเพิ่นจังซี่เพิ่นกินข้าวบ่ได้
ถ้าใครเจอที่ไหนขโมยไปก็ทำแบบนี้
อืมคันผู้ใดพ่อขโมยไปก็ลากกันได้ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้อง <laughs> พี่น้องคนป้อนข้าวกิตติมศักดิ์อาจารย์ข่อยเด้อเนี่ยพี่น้องอาจารย์ข่อยนั่น
ป้อนข้าวหมา
ป้อนข้าวหมา อาจารย์ข่อยเป็นอย่างที่จนมาก
อาจารย์จะล้างจาน
เนี่ยอาจารย์ล้างจานถูบ้าน <laughs> เอาพี่โฟกอยากกินนะเนี่ยพี่โฟกพี่โฟกอยากกินเหรอคะแอะพี่โฟกบอกว่ากินดอกขี้เดียดมาสั่น <laughs> เนี่ย ป้อนข้าวหมาพี่น้อง มื้อนี้พามาออกนอกสถานที่แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมื้อนี้สิไปเบิ่งวิธีพาไปเบิ่งวิธีท่าการทำบุญผูกผ้าที่พี่น้องผู้ใดอยากเห็นนะพี่น้องข่อยเฮ็ดจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยข่อยมีเงินมีทอง ผู้ใดมีอาจารย์ดีๆกับพากันไปเฮ็ดเด้อแบบนี้
สร้าง สร้างบุญสร้างกุศล
ใช่เขาเรียกสร้างบุญสร้างกุศลพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่งมื้อนี้สิพาไปเบิ่งเลยพวกเจ้าอยากเห็นแม่นบ่เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดหาเฮ็ดให้เบิ่งนี่คือการสร้างบุญสร้างกุศลการผูกผ้าคือการทำบุญที่ดีที่สุดรองจากพ่อแม่เด้อพี่น้องเอ้ยเฮาเฮ็ดนี่ โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะแป้นเนาะ
ได้ห่มผ้าพระพุทธเจ้า
ใช่ได้ห่มผ้าพุทธเจ้าพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ข่อยสิพาไปเบิ่งมื้อนี้มื้อนี้มาเบิ่งอาจารย์ข่อยป้อนหมาป้อนข้าวหมาก่อนมื้อนี้ <laughs> อาจารย์แมว
อาจารย์ของหมา
อืมอาจารย์ของหมา ชีวิตเพิ่นอยู่อย่างสมถะพี่น้องเอ้ยเป็นเป็นอาจารย์ดูดวงที่จนมาก เพราะว่าเพิ่นซอยเหลือคนอีหลีพี่น้องเพิ่นบ่เอาเงินเอาทองนะพี่น้องเอ้ยแล้วแต่หมู่เจ้าสิให้ค่าครูสิบสองบาทพี่น้อง
เดี๋ยวดังใหญ่
อืมแล้วดังใหญ่เอาลง
อืม
เอาลงให้เจ๊นะเนี่ย
ไม่ต้องลงเลยหมูอ้วน
<laughs> มาดูป้อนข้าวหมา ทายตาหมากับพ่อไม่ต้องเอาหนาเจ้าหรอก
อืม
ค่อยทายตาหมาแล้วตอนนี้อ่ำวิธีป้อนข้าวหมาที่ลิ้นเขาไม่ไม่ปกติเลยพี่น้องนี่
ปากสั้น
เออปากสั้น บนพี่น้องเขาค่อนข้างที่แบบว่าอันนี้เบิ่งเนี่ย ป้อนข้าวหมาพี่น้องลิ้นเพิ่นปกปกติเนี่ยเพิ่นจะกินแบบนี้ แป้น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  อืมอร่อยจังเลยแป้นแป้น อือหืออร่อยไหมเนี่ยอร่อยไหมแป้น หมดไหมเนี่ยพี่แมวเขากินหมดไหม
บางทีเขาหมด
เหรอ
บางทีเขาไม่หมด
ชุดนอน เปิดแอร์ให้นอนเพื่อนพี่น้องหมาคนมีเงินเขาจะเปิดแอร์ให้นอนสิพี่น้องนอนดีกว่าข่อยข่อยนอนพัดลม อันนั้นพี่โฟก นี่ปอนนอนหมาได้พี่น้องพ่นนะ โอ้ย พี่นะนอนแอร์ได้พี่น้องหมาอยู่นี่นอนแอร์ มาถ่ายพี่แป้นต่อ มาถ่ายพี่แป้นต่อ เขาหายใจไม่ค่อยสะดวกนะพี่แมว อร่อยไหมคะพี่แป้น อร่อยไหมคะสวัสดีท่านผู้ชมเนี่ย สวัสดีค่ะ อ่ำ พี่เป็ดตาแสบนะแป้นเนาะ
ทุกทีดูหมูอ้วนกินตอนนี้ต้องดูหมากิน
<laughs> ใช่ต้องดูหมากินมื้อนี้มาเบิ่งหมากินข้าวพี่น้องขอโทษขออภัยนะคะคันผู้ใดเซนซิทีฟเนี่ยข่อยกับคนมักหมามักแมวเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยมีหมามีแมวข่อยก็สิได้เฮ็ดคอนเทนต์หมาแมวอยู่แต่บ่เอิ้นข่อยเลี้ยงบ่ได้ มันบ่เหมาะสมพื้นที่มันบ่เหมาะสมพี่น้อง มื้อนี้มานอกสถานที่พี่น้อง
ไป
อิ่มแหละ เป็นแป้นอิ่มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ชล channel ชล channel สวัสดีค่ะ ไปแล้ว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 ไปหาหมองนอนแล้ว หาหมองนอนแล้ว โอ้กินอิ่มแล้วนอนเดี๋ยวก็เป็นกรดไหลย้อนหรอกเธอ
ไม่ออกนอกบ้าน
เออ
เปิดประตู